จะขอยังไงให้ถูกหวย บางคนก็ถวายของให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วขอให้ถูกหวย บางคนก็ท่องคาถา ท่องคาถาเสร็จก็ขอให้ถูกหวย ขอให้มีโชคลาภการเงินการงานดี การถวายของก็เป็นสิ่งที่ดี แต่บางทีก็ยุ่งยากเสียเวลา หรือบางทีก็ถวายผิดถวายถูก การท่องคาถาก็ดี แต่บางทีคาถามีความยาว ท่องแล้วจิตไม่นิ่ง จิตไม่มีกำลัง การท่องก็ไม่เห็นผล บางทีก็เป็นคำยากๆ ท่องผิดท่องถูก พินจะแนะนำให้ลูกค้ากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขทุกท่าน ใช้เคล็ดลับของการตั้งจิตให้จิตเปิด เป็นผู้ให้ก่อนแล้วค่อยรับ ให้บุญกุศลที่เราได้สร้างได้สั่งสมมา อุทิศบุญให้ท่านแล้วขอโชคลาภ พินจะมีเคล็ดลับของการตั้งจิตให้จิตเปิดแบบง่ายๆ จะส่งไปให้พร้อมกับในกระเป๋าสตางค์ทุกใบ ซึ่งเคล็ดลับนี้ลูกค้าใช้แล้ว ได้ผลลัพธ์ในเรื่องโชคลาภ การงานการเงินกันเยอะมากๆ